ส่องชีวิตปัจจุบัน อดีตนักร้องเพลงดังออกจากวงการผันตัวเล่นการเมือง เป็นนักร้องเจ้าของเพลงฮิตสุดที่รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย หรือเพลง Miss Call สำหรับเนยลลิตาสิงโตทองหรือที่รู้จักกันในชื่อเนยซินยอริต้าล่าสุด วันที่ สาม ตุลาคม ในโลกออนไลน์ได้แชร์ภาพของเนยที่ตอนนี้เธอออกจากวงการบันเทิงและผันตัวมาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในตำแหน่งสจสมาชิกและเลขานุการสภาอบจ.ชลบุรีโดยรับตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากใครที่ได้ติดตามเธอผ่านทางโลกโซเชียลจะเห็นเลยว่าเธอทำงานได้ดีและมักจะได้รับคำชื่นชมจากหลายๆคนอยู่เป็นประจำและวันนี้ทีมงานที่นี่ ดอทคอม ได้นำภาพปัจจุบันของเธอมาให้ได้รับชมกันด้วย บอกเลยว่าสวยไม่เปลี่ยนจริงๆ